พบโลกสวสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับสู่พบโลกนะครับวันพะวันปราร์ที่สิบเก้ากันยายนครับช่วงนี้ฝนมากเหลือเกินนะครับฝนจะเข้ามากเหลือเกินในช่วงจังหวะนี้นะครับและวันนี้ก็ตรงกับวันวันเพ็ญเดือนสิบ เป็นวันไหว้พระจันทร์นะครับวันสําคัญวันหนึ่งของคนเชื้อจีนเพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยวนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่สําคัญทีเดียวแล้วก็เป็นเป็นสิ่งที่ถือว่าเป็นประเพณีครับวันนี้เช่นกันครับสภาผู้แทนรษาษฎรของเรานะครับจะประชุมพิจารณาพระพราชบัญญัติผู้กู้เงินสองล้านล้านบาทวันที่สองนะครับถือเป็นเวทีที่เปิดกว้าง ผูวถึงที่สุดที่รัฐบาลจะได้อธิบายแจกแจงและทําความเข้าใจถึงรายละเอียดโครงการพัฒนาแล้วก็ยกระดับการคมนาคมขนส่งของประเทศทั้งระบบนะครับประเทศไทยจะได้อะไรประเทศไทยจําเป็นอย่างไรประเทศไทยจะไปที่ทางไหนการใช้เงินการบริหารการจัดการการระวังป้องกันจุริริตคอร์รัปชันรวมทั้งข้อกล่าวหาสร้างหนี้ให้ลูกหลาน50ปีข้อมูล หรือก็จะจริงตรงไปตรงมาเท่านั้นนะครับที่จะทําใหรัฐบาลนั้นมีความชัดเจนต่อประชาชนได้ฝ่ายการก็คงจะอ่าเตรียมคานอย่างเต็มที่แหละครับในวันนี้วันนี้ก็เลยมีอะไรสาคัญสาค,คัญหลายๆอย่างนะครับแต่ฝนนี่น่าห่วงที่สุดกับน้ํากระทาทาทีทำท่าว่าจะแล้วก็คงจะ ไปไหนมาไหนได้ยากลาบ,บากพอสมควรในวันนี้นะครับถ้าฝนตกลงมาจริงริงโดยเฉพาะในกรุงเทพมหาะนครครับเราเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของพฤติกรรมของผู้คนที่กินทิ้งกินว้างนะครับซึ่งเราก็พบเห็นกันได้ทั่วโลกนะครับในโดยเฉพาะในสังคมเมืองและกลุ่มคนฐานะที่มีฐานะการเงินดีนะครับสาสตรชาชาติศึกษาวิจัยผลกระทบพฤติกรรมเรื่องนี้ครั้งแรกภายใต้หัวข้อ อาหารเรือทิ้งกับผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาตินะครับเนื้อหาสรุปงานได้เป,เป็นงานวิจัยนะครับก็พบว่าแต่ละปีชาวโลกกินทิ้งกินขว้างอาหารมากเฉลี่ยหนึ0งล้านตันนะครับโอ้โหไม่ใช่น้อยนะครับ1,300ล้านตันคิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจราว เจ็ดแสนห้าหมื่นล้านบาทครับห้าห้าหมื่นล้านดอนลลา,าร์สหรัฐในกระเพาอาหารห้าหมื่นล้านบาทเจ็ดแสนห้าหมื่นล้านดอนลลา,าร์สหรัฐหรือราวยี่สิบสี่ล้านล้านบาทขยะอาหารก่อเกิดก๊าซทำลายชั้นบรรยากาศในโลกหรือทำให้โลกร้อนขึ้นมากเฉลี่ยปีละสาม0ันสามรอยล้านตันนะครับตัวเลขกาจมองไม่เห็นภาพชัดเท่าการเปรียบเทียบอาหารเหลือทิ้งขว้างทั้งโลก แต่ละปีมากกือบหนึ่งในสามของการผลิตครับหรือเท่ากับปริมาณสายน้ำของแม่น้ำโวลกาในรัสเซียไหลเป็นมูลค่านะครับไหลหนึ่งปีนะครับมูลค่าความเสียหายของอาการเหลือทิ้งขว้างมากพอๆกับผลิตผลมวลรวมภายในประเทศหรือ GDP ของสวิตเซอร์แลนด์เฉพาะอังฤรชาติเดียวนะครับปริมาณอาหารเหลือทิ้งขว้างปีละกว่า15ล้านตันครับมันสามารถถมเต็มพื้นที่สนามกีฬาเวมบี อของอังกฤษได้หลายชั้นด้วยกันนี่เป็นการเปรียบเทียบไปเห็นภาพชัดๆเลยนะครับที่น่าทึ่งยิ่งกว่านะครับที่พบว่าภูมิภาคเอเชียกับจีนกินทิ้งกินขว้างอาหารโดยเฉพาะข้าวมากที่สุดของโลกนะครับเช่นเดียวกับผักผลไม้ถูกทิ้งกว้างม,มากที่สุดในเอเชียครับแล้วก็ลาาตะตินอเมริกาตามด้วยยุโรปนะครับส่วนเนื้อสัตว์ถูกกินทิ้งกินขว้างมากที่สุดถึงหกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นตในกลุ่มคนฐานนาดีแต่ละตินอเมริกาครับ ข้อมูลนีนด้านหนึ่งนะครับชาวโลกยังอดอยากหิวโหย ทุกวันนะครับถ้าไม่มีอาหารประทังชีวิตมากราว870ล้านคนนะครับถ้าลองคิดคร่าวๆอีกไม่ถึง37ปีครับพลเมืองโลกจะเพิ่มขึ้นอีกราว2,000ล้านคนต้องใช้ปริมาณอาหารมากแค่ไหนนะครับในการเลี้ยงผู้คนมากถึง9,000ล้านคนในอนาคตนะครับนั่นยังไม่ได้คิดถึงเรื่องผลกระทบจากอาหารเหลือทิ้งกว้างที่จะก่อให้เกิดปัญหาโลกร้อนเร็วขึ้นกระทบถึงแหล่งน้ําและพื้นที่เกษตรศกรรมทั่วโลก เศรษฐีจะเหลือลดน้อยลงนะครับตามด้วยผู้คนต้องแข่งแย่งแข่งขันช่วงชิงอาหารกันมากและก็เข้มข้นยิ่งขึ้นกัรอัน,นี้เป็นเป็นการสํารวจของสหป,ประชาชาตินะครับได้วิจัยผลกระทบพฤติกรรมเรื่องนี้ครั้งแรกภายใต้หัวข้ออาหารเหลือทิง้งกับผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติครับเรามาพูดถึงคนรวยกันบ้างนะครับแหมมัน มันก็เป็นประเด็นที่เราต้องมานั่งดูกันเหมือนกันครับเราพูดถึงการทิ้งกินกว้างอะไรนีมันก็เหมือนกับว่าทุกคนเป็นคนรวยนั้นนะครับเราก็ไม่สนใจในเรื่องอาหารกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่กระทบไปไปทั่วหมดนะครับสําหรับเรื่องของการกินทิ้งกินกว้าง แต่เรื่องของคนรวยนะครับลองดูนะครับว่าใครรวยที่สุดในสหรัฐอเมริกานะครับเว็บไซต์นิตยสารการเงินชื่อดังอยาอ่างฟรอปได้เผยแพร่อ,อันดับมหาเศรษฐีชาวอเมริกัน400อันดับนะครับโดยบิลเกตนะครับผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft วัย57ปีก็ยังคงเป็นผู้ร่ำรวยมากที่สุดในสหรัฐเป็นปีที่20ติดต่อกันอน,นี้คืออมาตะแล้วนะครับ20ปีติดต่อกันนะครับครอบครองทรัพย์สิน72,000ล้านดอลลาร์นะครับประมาณ2,200 สามสิบสองล้านล้านบาทนะครับสองพันสองร้อยสามสิบสองล้านล้านบาทและยังทําให้คว้าอันดับหนึ่งมหาเศรษฐีคืนมาจากคาร์ลสตรีมมหาเศรษฐีชาวเม็กซิกันอีกด้วยครับวอลเน็ตบัฟเฟตครับวัยแปดสิบสามปีเจ้าของบริษัทเบิร์กไซน์แฮตวีนะครับอยู่อันดับที่สองมีทรัพย์สินห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยล้านดอลลาร์ครับส่วนลารีเอริสันครับวัยหกสิบเก้าปีจากบริษัท ด้านคอมพิวเตอร์ออราเคิลนะครับติดอยู่ในอันดับสามมีทรัพย์สินสี่หมื่นหนึ่งพันล้านดอลลาร์ครับด้านอันดับสี่น, 4, 000, 000, 000, 000, ะ,น, 4, นะครับเป็นของนักธรุรกิจตระกูลโคสคือชาวัยเจ็สิบเจ็ดปีและเดวิดวัยเจ็สิบสาปีครับมีทรัพย์สินเท่ากันอยู่ที่สามหมื่นหกพันล้านดอลลาร์สุนทัพ่าณนะครับไม่มีผู้มีทรัพย์สินเข้าเกณฑ์ครับ อันดับหกถึงเก้านะครับเป็นคนตระกูลวอ์ตันเจ้าข,ของวอร์มาร์ทนะครับเริ่มจากคริสตี้วอ์ตันในวัยห้าสิบแปปีและครอบครัวนะครับมีทรัพย์สินสามหมื่น ห้าพันสี่ร้อยล้านดอลลาร์ครับจิมวอร์ตันนะครับวัยหกสิบห้าปีมีทรัพย์สินสามหมื่นสามพันแปดร้อยล้านดอลลาร์อลิสวอร์ตันวัยหกสิบสามปีเนี่ยอยู่อันดับที่แปดนะครับมีทรัพย์สินสามหมื่นสามพันห้าร้อยล้านดอลลาร์และเอสโรว์บินสันวอร์ตันครับวัยหกสิบเก้าปีอยู่อันดับที่เก้ามีทรัพย์สินสามพันสามร้อเอ่อสามหมื่นสามพันสามร้อยล้านดอลลาร์ครับส่วนอันดับอื่นๆที่น่าสนใจนะครับเช่นพ่อมดการเงินจอร์โธรอสซ์อยู่ในอันดับที่สิบ สิบเก้านะครับมีทรัพย์สินสองหมื่นล้านดอลลาร์ครับมาร์คซักเคเบิร์กนะครับเจ้าของเฟ e บุ o กอยู่ที่อันดับที่ยี่สิบครับมีทรัพย์สินหนึ่งพันเก้าร้อยล้านดอลลาร์ ทางที่ทางนี้นะครับการที่เศรษฐกิจสหรัฐที่ซบเซามาห้าปีได้ฟื้นตัวขึ้นบ้างในยุคปัจจุบันทําให้ทรัพย์สินมหาเศรษฐีอเมริกันสี่ร้อยคนนะครับงอกเงยตามแล้วก็มีมูลค่าทรัพย์สินรวมกันอยู่ที่สองล้านล้านดอลลาร์น,นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสาคัญนะครับที่เรานําเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงกันนี่ก็เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ท,ที่ที่ทาให้เห็นนนครับว่าเศรษฐกิจสหรัฐที่ซบเซามาห้าปีนั้นได้ฟื้นตัวขึ้นมาบ้างแล้วนะครับเราก ็ตอนนี้มหาเศรษฐีบริการ400คนนะ่ะก็ทําให้พวกเขามีมีรายได้งอกเงยขึ้นนะครับแล้วมีมูลค่าทรัพย์สินร่วมกัน อยู่ที่เราวสองล้านล้านดอลลาร์นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเศรฐษฐกิจนะครับไม่ใช่ว่ารวยกันอย่อย่างเดียวแต่มันเป็นการดูถึงการปรับแต่งนะครับปรับเปลี่ยนของอวิธีทางเศรษฐศาสตร์ของสหรัฐอเมริกานะครับซึ่งก็พอเห็นชัดอย่างไรก็ตามบิลเกตเราก็รู้จักกันดีนะครับชีวิตของบิลเกตก็เป็นชีวิตที่เริ่มต้นมาแบบ กระทอนกระแท่นนะครับเหมือนเราดูหนังของจ็อบส์นะสตีฟจ็อบส์เนะครับเจ้าของ Apple เนี่ยนะครับสึกการะเข้าชายในบ้านเราคนเหล่านี้ไม่ได้จบการศึกษาในระดับสูงสุดนะครับทางด้านการศึกษาแต่ว่าพวกเขากลับร่ํารวยนะครับเราก็สร้างชีวิตอย่างอย่างมีความหมายอย่างยิ่งทีเดียวนะครับนี่เป็นเรื่องที่ที่สําคัญครับจากเรื่องของคน คนรวยนะครับก็มาถึงที่อเมริกันนะครับที่คนอเมริกันสนดดีคนจนและก็ซื่อสัตว์นะครับก็เป็นเรื่องที่อยู่ในมิติที่ตรงข้ามเลยก็ว่าได้ครับรัฐแมสซาชูเซตส์ของสหรัฐนะครับจัดพิธีประกาศเกียรติคุณแก่เกรนเจมส์นะครับ อ,าอาชาวอเมริกันที่เป็นคนไร้บ้านนะครับเป็นโฮมรลสเมื่อวันที่17กันยายนที่ผ่านมาหลังจากที่เจมเก็บกระเป๋าเดินทางบรรจุงเงินสด2,400ดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือราว76,800บาทแล้วก็เช็คเงินสดมูลค่า40,000นะครับราว1ล้าน2 280,000บาทนะครับ,รว, 1, 2, uh, 280, บ,ร,บรวมถึงหนังสือเดินทางของนักท่องเที่ยวชาวจีน ใกล้กับห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในนครบอสตันนะครับเมื่อวันที่สิบสามที่ผ่านมาแล้วก็ได้นําเงินไปมอบนาทุกสิ่งนะครับที่เก็บได้เนี่ยไปมอบให้กับตํารวจเพื่อตามหาเจ้าของที่แท้จริงครับโดยเจมระบุว่าแม้ตนอยู่ในภาวะสิ้นหวังนะครับไร้บ้านแต่ก็ไม่อาจนําเงินของผู้อื่นไปใช้ครับขณะที่เจ้าของกระเป๋าซึ่งแจ้งเอ่อซึ่ง แจ้งเรื่องของอของหายแก่พนักงานห้างได้รับการติดต่อให้มารับสัภารับทั้งหมดคืนเรียบร้อยที่สถานีตํารวจครับนี่เป็นคุณค่าของชีวิตนะครับต้องบอกอย่างนั้นเป็นเป็นเรื่องที่สําคัญทีเดียวนะครับบ้านเราก็ก็ยกย่องกันในเรื่องนี้อยู่พอสมควรทีเดียวนะครับแต่ว่าก็ก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งเป็นกําลังใจในสังคมยกย่องคนดีนะครับยกย่องคนจนนะครับแล้วยกย่องคนซื่ออันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งครับว่าโอกาสของเขานนัที่จะทําให้ชีวิต ดีขึ้นจากทรัพย์สินเนี่ยมันก็มีนะครับแต่ว่าพวกเขาก็ยอมเป็นคนไร้บ้านต่อไปนะครับโดยที่ไม่เอาเงินของคนอื่นไปใช้อันนี้เป็นสิ่งที่จะถือว่าเป็นความงอกงามของชีวิตนะครับเป็นเป็นเรื่องที่สําคัญเอ่อที่เกาหลีครับที่เกาหลีนะครับพลอ่าเอ่อมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะครับโรษกกระทรวงกลาโหมเกาหลีใต้ได้ถแถลงข่าวนะครับเปิถแถลงข่าว เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับชี้แจงกรณีทหารรักษาการราวสามสิบนายครับอรอบนอกเหตปลอดทหารใกล้กับกรุงโซของเกาหลีใต้ยิงปืนนับร้อยนัดนะครับสังหารนายนำยองโฮซึ่งเป็นพลเรือนเกาหลีใต้อายุ47ปีกับขณะพยายามว่ายน้ําข้ามแม่น้ําอิมจินนะครับซึ่งกั้นระหว่างพรมแดนเกาหลีและ,ะเกาหลีใต้และเกาหลีเหนือ ในช่วงบ่ายของวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับที่ถือเป็นความพยายามแปรพักของชาวเกาหลีใต้ไปยังฝั่งเกาหลีเหนือครั้งแรกในรอบ2ี่สิบปีนะครับส่วนใหญ่แล้วเกาหลีเหนือจะมาเกาหลีใต้เนี่ยเป็นเกาหลีใต้จะไปเกาหลีเหนือครับอ,อมีการยืนยันว่าเหตุที่เกิดขึ้นไม่ถือว่าเป็นการกระทําเกินกว่าเหตุนะครับเพราะทหารซึ่งประจําการในที่เกิดเหตุ ได้เตือนในนำให้หยุดฝ่าฝืนกดข้ามพรมแดนไปยังเกาหลีเหนือครับแต่ในนำไม่ยอมปฏิบัติตามว่าอย่างนั้นนะครับนี่คือเหตุผลของเกาหลีใต้ผู้บังคับบัญชาจึงได้ออกคําสั่งให้ในายทหารยิงสกัดในนำนะครับขณะที่ผลการสอบสวนเพิ่มเติมระบุว่าในนำเคยยื่นเรื่องขอรีไภยัยทางการเมืองไปยังประเทศญี่ปุ่นเมื่อเดือนมิถุนายนแต่ถูกปฏิเสธครับปฏิเสธคำร้องนะครับแต่ทางการเกาหลีใต้จะสอบสวนคดีเพื่อหามูลเหตุ จูงใจเพิ่มเติมการหาหมมเหตุจูงใจเพิ่มเติมอันนี้ก็เป็นส่วนที่ที่สําคัญทีเดียวนะครับสําหรับภาวะของเกาหลีเหนือเกาหลีใต้จริงมันก็คือพี่น้องนะครับแต่ว่ามันกับมีเงื่อนไขอะไรหลายๆอย่าง การับในทางการเมืองก็ไม่เกี่ยวข้องแล้วก็ทําทให้ต้องมีแยกกันอันนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นการแปรพักของเกาหลีใต้ไปเกาหลีเหนือนะครับในรอบยี่สิบปีทีเดียวนะครับเป็นเรื่องที่ที่อาจจะดูแปลกนะครับแต่ว่าถ้าดูถึงเลือดเนื้อดูถึงความสัมพันธ์ล้าลึกเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรนะครับเอ,อที่บ้านเรานี่มีมีอะไรครับมี ภาวะที่ใส่ยาปิดซองนะครับยาที่กินเข้าไปก็เลยทําให้มันเกิดมีปฏิกิริยาอะไรต่างๆมากมายแต่ว่าที่แอตแลนติกนะครับที่ศูนย์ควบคุมและป้องก,กันโรคแห่งชาติของสหรัฐนะครับได้เผยมีสถิติของผู้เสียชีวิตจากโรคที่มีสาเหตุจากเชื้อแบคทีเรียทั่วสหรัฐในช่วงปี2548ถึง2553นะครับ เราพบว่าแต่ละปีนั้นมีผู้ป่วยราวสองล้านคนติดเชื้อแบคทีเรียขั้นรุนแรงนะครับขณะที่สถิติผู้เสียชีวิตมีจำนวนเฉลี่ยถึง 23, สองหมืนสามพันศพครับเป็นผลมาจากประชาชนใช้ยาปฏิชีวนะมากเกินความจำเป็นนะครับไม่ต้องย้ำเลยบ้านเราก็ใช้นะครับซื้อหมอตีซื้ออะไรต่างๆง่ายๆเนี่ยนะครับ ประชาชนใช้ยาปฏิชีวานามากเกินความจำเป็นทําให้เชื้อโรคราวสิบ็สายพันธุ์เนี่ยเกิดดื้อยาขึ้นมาครับก็เลยการมีการเรียกร้องให้มีการรณรงค์ให้ความรู้เรื่องการใช้ยาปฏิชีวานะที่เหมาะสมกันต่อไปนะครับบ้านเราใช้ยากันหนักเมืนคัตโตูดกันตรงๆใช้ยากันง่ายๆนะครับซื้อที่ไหนก็ได้ยาเนี่ยมีขายกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเป็นประเด็นเหมือนกันนะครับที่ทาให้เกิดความยากลาบาก ในการใช้ชีวิตขึ้นมาเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยหนึ่งปีซื้อ,อยาเองนะครับหมอไม่ได้จ่ายเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เราก็ต้องบอกแล้วครับแม้แต่ในโครงสร้างของสาธารณสุขเองเนี่ยมันยังใส่ยาผิดนะครับโรคหัวใจโรคความดันนสลับกันมันก็มีมีประเด็นให้เราได้วาดหวันเหมือนกันว่าไม่น่าไว้วางใจแทบทั้งนั้นนะครับในปัจจุบันนี้นะครับเอประเด็นสําคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับเป็นเรื่องที่โด่งดังมาก เป็นเรื่องของความคืบหน้าการสอบสวนสืบสวนนายแอรอนอาริซิสนะครับวัยสาสี่ปีซึ่งสร้างเรื่องสะเทือนโลกเลยนะครับในสองสันที่ผ่านมาเขาก็เป็นอดีตทหารกองหนุนสังกัดกองทัพเรือสหรัฐนะครับที่ก่อเหตุกลาดยิงที่สำนักงานซ่อมบำรุงของกองทัพเรือในกรุงวอชิงตันดีซีแล้วก็ฆ่าเหยื่อเสียชีวิตไป12บสองรายครับก่อนที่จะถูกวิสามัญฆาตกรรมแต่อาริซิสเคยบำบัดอาการประสาทหลอนนะครับจากการสอบสวนก็พบว่าอาริซิสเคยติดต่อ,อกับ กระทรวงกิจาการทหารผ่านศึกเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับเพื่อขอบําบัดจิตและเมื่อเดือนก่อนก็โทรแจ้งตํารวจว่าได้ยินเสียงคนพูดคุยตลอกลเวลาครับโดยเชื่อว่ามีคนสกดรอยตามนะครับแล้วก็ใช้คลื่นไมโครเวฟรบกวนให้นอนไม่หลับกัดอ่วอิงชันโพสต์นะครับด้รายงานว่าอเล็กซิสชื่นชอบวัฒนธรรมไทยของเรามากนะครับมีแฟนเป็นคนไทยแล้วก็เปลี่ยนมานับถือาศาสนาพุทธหลังจากไปที่วัดบ่อยๆครับทั้งนี้หลังเกิดเหตุมีนักข่าวไปทาข่าวที่วัด บุศยาธรรมวนารามนะครับในรัฐเท็กซัสที่นายอเร็กซิสเคยไปพร้อมกับสัมภา์คนไทยที่นั่นเช่นนางสุริยดำนะครับซึ่งกล่าวว่าอเร็กซิสเคยมาที่วัดบ่อยๆในปี2553ถึง2554ครับมีสีหน้าที่สงบแต่ช่วยเหลืองานวัดมาตลอดตกใจมากนะครับที่รู้ว่าก่อเหตุดังกล่าวนะครับก็ก็ถือว่าอเร็กซิสนี่พยายามจะเลือกภาวะที่สงบแล้วนะครับโดยหันมายึดถือาศาสนาพุทธของเราอันนี้เป็น เรื่องที่สําคัญมากๆครับแต่เราไม่รู้ใจว่าในสังคมที่มันมันอะไรครับมันเครียดนะครับมันมีอะไรที่ปรับเปลี่ยนแปลผันมากมายอย่างในขณะนี้เนี่ยชีวิตเขาแม้กระทั่งแง่มุมทางศาสนาพุทธที่ที่ทําให้เราสงบนะครับละอายต่อบาปมีอะไรต่างๆมากมายนะครับที่จะจะสอนเราให้สงบได้เนี่ยมันมันก็ยังไม่สามารถที่จะดึง ภาวะชีวิตของเขาเอาไว้ได้นะครับจากการกระทําที่รุนแรงเพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นภาวะที่รุนแรงนะครับเป็นภาวะที่ที่ลําบากทีเดียวครับทีที่สำหรับคนในปัจจุบันนี้เขาบอกว่าบางทีศาสนาก็เอาไม่อยู่เนี่ยมันเป็นเรื่องจริงเน,นีนยนี่เป็นเงื่อนไขหนึ่งที่สําคัญนะครับเอ่อที่จีนครับเรื่องมัน ไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับในภาวะพรุงนี้ปัจจุบันนี้ความรุนแรงมันเกิดขึ้นมากมายครับนี่เป็นเรื่องของการศึกษาเป็นเรื่องของครูกับนักเรียนนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องที่สําคัญเช่นเดอรี่ได้รายงานเหตุการณ์สะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในโรงเรียนจีนว่าเด็กชายเล่ยหมู่นะครับนักเรียนโรงเรียนมัธยมศึกษาในเมืองฟูโจมณฑลเจียงซีทางตอนนอกได้ใช้มีดปาดคอในชุนอูก,กังนะครับอาจารย์วิชาเคมี คุณพ่อลูกหนึ่งวัยสามี่สองปีเสียชีวิตครับเพราะโกรธที่คุณครูไปริบเอ่อริบโทรศัพท์มือถือนะครับจากการสอบสวนก็พบว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี้ครับขณะอาจารย์ซุนกำลังสอนก็สังเกตเห็นไดใช้ยมูเอ่อเลยมูนนี่แหละครับหยิบอ่อมือถือขึ้นมากดจึงตัก เตือนนะครับแล้วก็รีบไวอันนี้เหมือนพฤติกรรมในเด็กในบ้านเรานะารใถ้ใครมีมือถือก็จะเป็นแบบนี้แต่วันรุ่งขึ้นครับเด็กชายเล่ยมูก็แอบเข้าไปในห้องพักครูครับพบอาจารย์สุน,นั่งอยู่ลําพังนะครับจึงใช้มีดปาดคอจากทางด้านหลังก่อนหลบหนีไปนะครับซึ่งอาจารย์คนหนึ่งได้ยินเสียงกรีดร้องจึงวิ่งไปดูนะครับและโทรศัพท์แจ้งตํารวจแต่อาจารย์สุนก็เสียชีวิตก่อนรถพยาบาลมาถึงนะครับต่อมาเด็กชายเล่ยมูได้โทรศัพท์ติดต่อตํารวจและขอมอบตัวที่นครสิ่งไฮนะครับนี่เป็นเรื่องที่ ทันจริงๆสําหรับโครงสร้างของสังคมปัจจุบันครับในเสียงหายซุยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนก็กล่าวว่าเด็กชายเร่มูมีผลการ,รเรียนไม่ดีนักนะครับมาเข้าเรียนสายจนถูกตําหนิบ่อยครั้งก่อนหน้านี้อาจารย์สุนเพิ่งเรียกตัวไปอบรมที่ห้องพักครูด้วยครับส่วนเรื่องมือถือนะครับอาจารย์สุนลิบไว้ได้ลิบไว้นะครับแต่ไม่ได้คืนให้เพราะกฎโรงเรียนระบุว่าต้องแจ้งให้ผู้ปกครองทราบและมารับเองนะครับโดยวันที่ก่อเหตุเด็กก็ยังมาพร้อมกับผู้ปกครองเพื่อพบรองผู้อำนวยการโรงเรียน หลังจากนั้นสามชั่วโมงกลับไปก่อเหตุที่เศร้าสลดนี้ขึ้นนะครับทั้งนี้โรงเรียนในจีนมักเกิดเหตุรุนแรงบ่อยครั้งอันนี้เป็นบทวิเคราะห์ที่สําคัญนะครับโรงเรียนในจีนนี่มักจะเกิดเหตุรุนแรงบ่อยครั้งส่วนใหญ่เป็นกรณีมีบุคคลเข้ามาทําร้ายเด็กนะครับแต่เหตุการณ์ล่าสุดนี่เกิดขึ้นหลังวันครูของจีนเพียงสี่วันเท่านั้นเกิดขึ้นหลังวันครูนะครับของจีนเอาของจีนเพียงสี่วันเท่านั้นแล้วก็มีผู้วิเคราะห์ว่าสาเหตุส่วนหนึ่งเนะี่ย มาจากเด็กมีความเครียดสูงครับเพราะโรงเรียนนี้ได้ชื่อว่าเป็นโรงเรียนชั้นนําของมณฑลนะครับและมีนักเรียนสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้จํานวนมากเพราะมีการเรียนการสอนที่ค่อนข้างเข้มข้นนะครับตัวเรียนกันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มโอ้โหอันนี้มันไม่ใช่เรียนแล้วครับมันมันมีการมันคือการยัดเยียดการเรียนแล้วนะครับเรียนกันเจ็ดโมงเช้าถึงสี่ทุ่มไม่เครียดก็ไม่ไหวแล้วครับแล้วก็มีการสอนสัปดาห์ละหกครั้งครับซึ่งอาจารย์สุนสอนที่นี่มานานห้าปีแล้วและขึ้นชื่อว่าเป็นครูที่เข้ม การสอนและระเบียบวินัยนะครับแต่ว่านี่ก็เป็นเป็น,เป,นเป็นในยยะสะท้อนของการศึกษาที่บางทีมันก็มันก็ทําให้ชีวิตเั้นเครียดจนเกินไปนะครับเป็นเรื่องที่ที่เจ็บปวดอยู่พอสมควรทีเดียวครับนี่เป็นเป็นเรื่องหนึ่งนะครับที่กัมพูชานะครับเรื่องราวของความขัดแยง้งมีคนตายเป็นหนึ่ง นี่เมื่อสมรังสีกลับมาเนี่ยอะไรตัวมีอะไรนี่มันก็มันจะบอกว่าพัฒนาขึ้นในแง่ของความเป็นประชาธิปไตยมันก็อาจจะพูดได้นะครับแต่บอกว่ามันเกิดความกัดแย้งมากขึ้นมันก็อาจจะมองได้เช่นเดียวกันครับพระบาทสมเด็จ บรมนาถนรดมนะครับสีหมอมมุนีกษัตริย์กัมพูชาก็ท่งมีพระราชสารเชิญสอส,อสอพักฝ่ายค้านของสมรังสีให้เข้าร่วมเปิดประชุมสภานะครับในวันที่23กันยายนนี้หลังจากที่ในสมรังสีได้นําประท้วงผลการเลือกตั้งของนายกรัฐมนตรีอุลเซนและประกาศคว่ำบาตรการประชุมสภานะครับโดยทรงขอ,งขอให้เห็นแก่ความเปน็นอันหนึ่งอันเดียวกันของชาติครับนี่คือกษัตริย์กัมพูชาได้ส่งขอร้องเช่นนั้นนะครับก่อนหน้านี้จ เสียบ,บุญีทรงขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายยุติความขัดแยงแ้งเราจะเห็นภาพการเข้ามาเจรจากันนะครับโดยเชิญเข้าหารือกันที่พระราชวัง จากนั้นทั้งสองก็พบกันอีกครั้งหนึ่งคือสมรังศรีกับคุณเซนนะครับที่อาคารรัฐสภาและได้ข้อตกลงร่วมนะครับที่จะปฏิรูปการเลือกตั้งแต่ประเด็นที่นายสมรังศรีเสนอให้ตั้งคณะกรรมาการสอบทุจริตเลือกตั้งยังตกลงกันไม่ได้ครับท่านนี้นะับเป็นครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นครั้งแรกที่เจ้าสีหามุนีทรงแทรกแซงทางการเมืองน,นะครับหลังขึ้นครองราชต่อจากพระราชพิดาเมื่อปี2547ก็เก้าปีที่ผ่านมานี้เป็นครั้งแรกครับที่ท,ที่ที่มีภาวะแบบนี้เกิดขึ้น นะครับไปที่อิรักครับเ,เป็นความชัดเจนนการที่บอกว่าสหรัฐจะไม่ใช้กําลังทหารโจมตีรัฐบาลซีเรียในเร็วๆนี้นะครับเพราะได้หันไปใช้วิธีการทูดแทนแล้วนะครับแต่ว่าก็มีรัเสเซียที่ถือว่าเป็นเป็นประเทศที่นําความพิดแบบนี้เข้ามาถึงแม้ว่ารัฐบาลซีเรียและพันธมิตรอย่างรัเสเซียมัก าวาดภาพสาหรัฐว่าเป็นผู้กระหายสงครามนะครับแต่ความจริงนั้นเห็นได้ชัดว่ารัฐบาลสาหรัฐหลีกเลี่ยงที่จะยุ่งเกี่ยวกับทางาทางทหารกับซีเรียม,มาโดยตลอดนะครับเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เขาบอกว่ามองลึกๆจะเห็นภาพนี้ชัดเจนนะครับเพศหนึ่งนั้นที่ขยะต่อการทําสุดในตะวันตะวันออกกลางก็เพราะยังถูกหลอกหลอนจากประสบการณ์ในสงครามอิรักครับสมัยจอร์แดนบิบุสที่อ้างว่าต้องเข้าไปปลดอาวุธทําลายล้าง สูงของรัฐบาลสันดัมฮุเซนนะครับตอนนั้นเรารู้จักอาวุธทำลายล้างสูงของรัฐบาลสันดัมฮุเซนซึ่งต่อมาก็ชัดเจนว่าเป็นเรื่องแหกตาชาวโลกทั้งหมดนะครับไม่ได้เป็นเรื่องจริงนะครับสงครามครั้งนั้นนําไปสู่ปฏิกิริยาต่อต้านสหรัฐครั้งใหญ่ที่สุดนะครับและกลายเป็นเชื้อไฟให้ตะวันออกกลางเดือดขึ้นโดยซ้ำไปนะครับถ้าเราวิเคราะห์อันจริงจริงสาธารณชนอเมริกันจํานวนมากจึงไม่ต้องการเห็นความผิดพลาดซ้ำสองในประเทศซีเรียซึ่งก็เป็นธรรมดาอย่างแน่นอนครับมีคนไม่เห็นด้วยนะครับกับโอบ กับสหรัฐอเมริกานะครับบรรดานั้งวิเคราะห์ทางด้านการเมืองก็ชี้ว่าความขยาต่อสงครามของชาวอเมริกนะันลูกรามกลายเป็นค่านิยมที่จะโดดเดี่ยวตนเองออกจากโลกหรือที่เรียกว่า isolationism ด้วยซ้าไปนะครับเป็นทัศนคติที่ว่าสหรัฐไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในโลกครับสวนทางกับค่านิยมในอดีตที่มองว่าตนเองต้องพิทักษลก สิทธิมนุษยชนหรือสร้างความมีเสถียรภาพในภูมิภาคต่างๆตอนนี้มันเปลี่ยนไปนะครับทัศนคติใหม่นี้บอกว่าสหรัฐไม่ควรไปยุ่งเกี่ยวกับปัญหาต่างๆในโลกครับซึ่งสวนทางกับค่านิยมในอดีตนะครับที่เคยมองว่าตนเองต้องเป็นผู้พิทักษ หลักสิทธิมนุษยชนหรือสร้างความมีเสถียรภาพในภูมิภาคต่างๆครับค่านิยมโดดเดี่ยวตนเองนี้นะครับทำให้ชาวอเมริกันยอมที่จะอยู่เฉยๆครับในขณะที่ผู้หญิงและเด็กนับร้อยรายนะครับถูกสังหารด้วยการสเิดสารินจากฝีมือของรัฐบาลซีเรียนี่ก็เป็นการระบุอย่างนั้นนะครับแล้วก็ไม่กล้าที่จะใช้มาตรการทางทหารลงโทษรัฐบาลซีเรียที่ก่ออาชญากรรมดังกล่าวครับก็กล่าวได้ว่าครับสงครามลงโลกที่บุชได้ก่อไว้ได้ทําให้ชาวอเมริกันหลีกเลี่ยงสงครามอื่นๆนะครับ ทำให้ชาวอเมริกันหรือประชาชนชาวอเมริกันเนี่ย ตีดเรี่องสงคราม,มอื่นๆถึงแม้จะมีมูลเหตุและก็ความชอบธรรมมากกว่าสึกอิรักหลายร้อยเท่าก็ตามนะครับนี่เขาบอกว่านี่คือมรดกของสงครามอิรักครับแต่ไปที่อิรักนะครับตอนนี้ก็เกิดเหตุกรารณ์ยิงในระเบิดหลายพื้นที่ในอิรักครับขณะนี้นะครับเมื่อวานนี้เองก็ฆ่าชีวิตผู้คนอย่างน้อย35รายแล้วก็บาดเาจ็บ119คนเหตุโจมตีทีเ่เป็นการโจมตีชุมชนมุสลิมนิกายเซียในกรุงแบกแดดนะครับแล้วก็มีผู้เสียชีวิต29รายบาดเจ็บหนึ่ง้ยเจ็ดคน นนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกิดต่อเนื่องกันครับขณะที่เหตุการณ์คนร้ายบุกยิงในเมืองฟารูจานะครับทางตะวันตกของกรุงแบกแตดก็มีผู้เสียชีวิตอีกห้ารายและก็บาดเจ็บสิบสองคนโดยยังไม่มีกลุ่มใดอ้างความรับผิดชอบนะครับแต่ก็คาดว่าเป็นฝีมือกลุ่มซุนิสายเคร่งที่รักเองปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สงบอีกเหมือนกันนะครับก็จัดการกันเองไม่มีประเทศภายนอกมาแซง,แ,งแต่ในภายในประเทศนั้นก็ความต่างละทิทางศาสนาก็เลยกลายมี ากลายเป็นความขัดแย้งกันเองโลกไม่สงบนักนะครับดูทั้งหมดที่ผมนํามาเสนอในวันนี้กับพบโลกเราก็จะพบว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกนั้นเป็นโศกนาฏกรรมด้วยกันแทบทั้งสิ้นครับสิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับใจของเราทุกๆคนครับวันนี้เวลาของพบโลกหมดลงนะครับผมสกุลมุจลัตเป็นผู้ด,ดําเนินรายการพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับพบโลก